ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับผู้นำธุรกิจค้าปลีกและผู้บริหารร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับที่ทุกๆท่านรู้จักกันโดยการเสนอขายหุ้นกู้นะครับจะเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 1/2566 เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับผู้ลงทุนทั่วไปและก็ผู้ลงทุนสถาบันโดยออกเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่1นะครับอายุ4ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.95% ต่อปี ชุดที่2อายุ7ปีอัตราดอกเบี้ย 3.55% ต่อปีแล้วก็ชุดสุดท้ายอายุ12ปีอัตราดอกเบี้ย 4.2% ต่อปีนะครับ โดยกำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ6เดือนอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะของบริษัทและหุ้นกู้อยู่ที่ระดับ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่นะครับ โดยได้รับการจัดอันดับเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทแต่จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 100,000 บาทซึ่งจะเปิดให้จองซื้อวันที่ 20 21 22 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะครับก็สามารถที่จะ จองซื้อนะครับผ่าน SCB Easy นะครับหรือธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาเลยทีเดียวหรือสอบถามเพิ่มเติม 027776784 นะครับ คำเตือนผู้ลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจหน้าสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับหนังสือชี้ชวนเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่ออ่านรายละเอียดหรือดาวน์โหลดรายละเอียดนะครับของตัวหนังสือชี้ชวนนะครับเพื่อเข้าไปดูว่าหนังสือชี้ชวนมีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็คุณจะเข้าไปดูศึกษาตัวบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนก็ย่อมได้นะครับแล้วก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งครับ